ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับ วันนี้พลกับเคที่จะพาเราไปเที่ยวสนุกแล้วก็ได้ทำขนมไทยกันด้วยนะครับ ขนมแบบกล้วยๆจะเป็นกล้วยอะไรยังไง เริ่มอยากจะกินนะ <laughs> น้ำลายไหลมันไปดูดีกว่าครับว่าพลกับเคที่ทำอะไรกันครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ต้นกล้วยสีสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสนุกกับศิลปะที่หมู่บ้านปฐมค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้ง
เดี๋ยวค่ะ เป็นไรเหรอคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไงที่พี่หิวข้าวก็เคที่บอกจะพาพี่มากินของอร่อยและมีประโยชน์ไง
ใช่ไงคะ แต่ว่าเรายังกินไม่ได้ค่ะ เราต้องช่วยกันทำก่อนค่ะ
อย่างนั้นเคที่พาไปเลยดิเร็วเร็วเร็วหิวข้าวแล้วไปเร็ว
ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่มาลี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหกำลังหิวพอดีเลย
เดี๋ยวไม่ใช่ค่ะ กินแบบนี้มันธรรมดาเกินไปค่ะ เราจะเอากล้วยนั่นแหละค่ะ มาทำเป็นขนมกล้วยค่ะ
ดีเลยเคที่งั้นเราถามขั้นตอนเลยดีกว่า
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำนะคะ เราจะใส่กล้วย ปอกกล้วย1ลูกใส่กะละมังนี้นะคะ เราใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ1ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราใส่แป้งเท้ายายม่อม1ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็เกลือค่ะปลายช้อนนะคะ แล้วเรากะทิ1ช้อน แล้วเราจะใส่มะพร้าวทึนทึกนะคะ1ช้อนค่ะ
อันนี้เรียกว่ามะพร้าวทึนทึกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใส่อีกได้ไหมคะเคที่ชอบค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขยำกันนะคะ
โอ้โหต้องเละแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นกล้วยเขาจะเป็นชิ้นๆไปจะไม่น่าทานค่ะ ผสมกับแป้งให้เสมอกันเลยค่ะ ของน้องพลได้แล้วค่ะ
เย
ข้อให้คนอีกนิดนึงแป้งจะได้ไม่จับตัว
ได้ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมนำไปห่อใบตองนะครับ
เดี๋ยวพี่จะลองห่อให้ดูก่อนนะคะ
โอ้ยเหมือนจะง่ายนะครับเนี่ย แต่เราต้องลองดูครับ
นี่ค่ะ ไปปิ้งกันเลย
เราปิ้งอ่ะประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีค่ะ
มาลุ้นกันค่ะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
คือเราต้องพลิกไปพลิกมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบตองเขาจะไหม้
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มาลีมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ป้าพี่พลไปชิมกัน
ไปเลยที่
ไปกัน
หุยดีเลย น่ากินมากเลยนะครับ ขอชิมก่อนละครับ กล้วยนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบให้เราไปวาดรูปได้ด้วยนะครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆวาดรูปใบกล้วยแล้วกันนะครับ
เคที่ได้ยินมาว่าพี่พลจะสอนเพื่อนๆวาดใบกล้วยสินะคะ เพราะฉะนั้นเคที่จะสอนเพื่อนๆวาดกล้วยทั้งลูกเลยค่ะ กล้วยนี่มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะเนี่ยพี่พลทำอาหารก็อร่อยทำขนมก็อร่อยอร่อย
ใช่แล้วเคที่ แล้วต้นกล้วยเนี่ยยังสามารถเป็นแบบให้เราวาดรูปได้อีกนะเคที่ อย่างนั้นพลขอวาดเป็นใบแล้วกันครับ เป็นใบหลาย ๆ ใบซ้อนกันครับ
โห ถ้าอย่างนั้นเคที่ขอวาดแค่ผลก็พอแล้วค่ะ
ได้ครับ เริ่มเลยดีกว่า มา เริ่มที่ใบแรกเลยนะครับ เป็นใบเอียงๆหน่อย
เคที่จะเริ่มจากวาดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วจากนั้นก็จะขีดตรงมาแบบนี้เลย
ก็จะเป็นใบกล้วยนะครับ ที่อยู่ใบหน้าสุดของภาพครับ
แล้วจากนั้นเคที่ก็จะวาดโค้งๆแบบนี้เลย
ที่พลวาดนะครับก็คือรอยฉีกของใบตองครับ
เคที่เริ่มทำผลต่อไปแล้วนะคะ
พลจะวาดเป็นดงกล้วยนะครับ จะเห็นแค่ส่วนใบนะครับ ไม่เห็นส่วนต้นนะครับ
นี่พี่พลเริ่มวาดใบที่2แล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่ขนาดยังไม่ลงสีเคที่ก็ยังมองออกเลยนะคะเนี่ย เคที่จะวาด3ลูกก็พอค่ะ พวกเราก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะลงสีด้วยสีน้ำค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันเหมือนจริงยิ่งขึ้นค่ะ เคที่ก็จะเริ่มลงสีเหลืองไปก่อนนะคะ และจากนั้นก็จะค่อยแต้มสีที่เหลือค่ะ
พลนะครับ จะใช้เป็นเทคนิคเปียกพลเปียกนะครับ พลก็เริ่มระบายเป็นสีเขียวอ่อนข้างหนึ่งแล้วก็เขียวเข้มข้างหนึ่งนะครับ
เคที่ก็จะใช้สีเหลืองที่เข้มขึ้นนะคะ มาลงตรงส่วนของน้ำหนักค่ะ เคที่ก็จะใช้สีส้มนะคะ แต้มตรงผลกล้วยค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักค่ะ
พลสังเกตเห็นใบกล้วยนะครับ บางใบเนี่ยมีสีออกส้มๆน้ำตาลนะครับ มันเป็นใบกล้วยที่แห้งแล้วนะครับ
เคที่ก็จะเริ่มเติมสีเขียวด้วยนะคะ
โอ้โห กล้วยเคที่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เคที่ก็จะเริ่มทำพื้นหลังค่ะเป็นสีเขียว
เหมือนมากเลยเคที่
<laughs> เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ แค่ฝึกบ่อยๆค่ะ
ตอนนี้นะครับพลเริ่มลงลายของใบกล้วยแล้วนะครับ ตรงส่วนที่สีแห้งแล้วนะครับ เพื่อให้สีมันไม่ไหลรวมกันนะครับ ต่อไปนะครับพลก็จะเริ่มลง background แล้วครับ background ของพลนะครับ ใช้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับนี่
โอ้โห
เป็นใบกล้วย
ส่วนของเคที่ก็เป็นผลกล้วยค่ะ ได้กินขนมอร่อยๆ แถมได้ฝึกวาดรูป ดีจังเลยเนาะพี่พล
ใช่แล้วเคที่ ถ้าสมมุติเพื่อนๆออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านนะครับ ก็หารูปหาแรงบันดาลใจอะไรมาวาดงานศิลปะแบบพวกเราได้เลยนะครับ
และอย่าลืมส่งมาอวดพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หิวอีกแล้วอะค่ะพี่พล ถ้าอย่างนั้นเราไปกินขนมกล้วยกันต่อดีกว่าไหมคะ
ไปเลยเคที่
ไป
เป็นยังไงบ้างครับได้รู้จัก ส่วนต่างๆของกล้วยมากขึ้นหรือเปล่าเอามาใช้ประโยชน์ได้แทบทั้งต้นเลยเนาะน่าปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็มีประโยชน์มากๆครับ
ช่วงสอนศิลป์ inbox
เอาละคราวนี้มาดู ข้อความต่างๆที่น้องๆส่งกันมาบ้างดีกว่านะครับเริ่มคนแรกสวัสดีครับพี่โจพี่พลพี่เคที่น้องแทนคุณอายุ5 ขวบชอบดูรายการมากๆครับทุกเช้าวันหยุดต้องรีบตื่นแต่เช้ามาดูรายการวันนี้ขอโชว์ผลงานที่วาดเองครับระบายสีเองและเขียนคำศัพท์เองมาโชว์พี่ๆด้วยครับรถตำรวจ police car มีระบายสีรถตำรวจเป็นสีฟ้าสีเหลืองนะครับมีไซเรนอยู่ข้างบนด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับแทนคุณเก่งมากคนต่อมาครับน้องกอบัวอายุ4 ขวบอยู่อนุบาล 1/1 มาจากจังหวัดสงขลาเลยนะครับผมทำรูปต้นไม้ลายจุดและลำต้นมาจากมือค่ะบังคับแม่ให้ส่งรูปให้ไปจดมา <laughs> เห็นมือชัดเลยอะแล้วก็ลากเส้นรอบๆมือแบบนี้นะครับเป็นโครงภาพเป็นกิ่งก้านสาขาแล้วก็เป็นจุดๆๆๆเป็นใบอยู่เนาะน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณน้องทั้งสองคนเลยนะครับทั้งกอบัวแล้วก็ทั้งน้องแทนคุณด้วยนะครับใครที่อยากจะส่งมาแบบนี้ช่องทางการติดต่อของเรายังรอน้องๆอยู่เสมอครับ ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404 ครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันใหม่ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์กับรายการสอนศิลป์ทางไทย PBS วันนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน